สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ จะมาแนะนำสินค้า ซึ่งตัวนี้ก็คือเครื่องฟอกอากาศค่ะ ยี่ห้อซีเคียว ฟังก์ชันและวิธีการใช้งาน เครื่องตัวนี้นะคะ มีแผ่นกรองถึง สาม ชั้น ชั้นแรกก็คือโมเลกุลที่เป็นมากกว่า ห้า ไมครอน เช่น ฝุ่น ขนสัตว์ หรือว่าเส้นผมค่ะ แผ่นกรองชั้นที่สองเขาเรียกว่า HEPA นะคะ และ HEPA ตัวนี้สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ สารก่อภูมิแพ้ ไวรัส เชื้อรา และละอองเกสรได้ค่ะ ตัวกรองชั้นที่สามค่ะ ก็คือส่วนนี้นะคะ จะเป็นรังผึ้งและเม็ดคาร์บอนค่ะ ตัวนี้จะช่วยในกรองก๊าซและควัน เช่น ควันบุหรี่ กลิ่นอาหาร และฟอร์มาลดีไฮด์ และเครื่องนี้นะคะ จะใช้ในห้องที่มีพื้นที่ ยี่สิบถึงหกสิบ ตารางเมตร วิธีการใช้เครื่องตัวนี้ หน้าจอทั้งหมดจะเป็นปุ่มสัมผัส เปิดเครื่อง ปิดเครื่องค่ะ ถ้าต้องการความชุ่มชื้นภายในห้อง ให้เติมน้ำในช่องตรงนี้ สปีดของพัดลมจะใช้ได้สามระดับค่ะ ใส่น้ำเปล่าได้ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ เติมน้ำลงในช่องนี้ค่ะ เครื่อง ใช้ปุ่มบนสุด ไอก็จะออกมา เพื่อความชุ่มชื้นในห้อง ถ้าต้องการปิดไอน้ำก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะคะ ไอน้ำก็จะหายไป ขณะนอนกลางคืนค่ะ ลดเสียงการรบกวน ก็คือเปิดโหมดสลิป หลังจากนั้นไฟทั้งหมดบนหน้าจอก็จะปิดลง ลมลดเสียงลง เครื่องนี้ตั้งเวลาในการใช้งานได้ ซึ่งกดปุ่ม timer ตั้งเวลาได้ เก้า ชั่วโมง ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันไอออน เป็นปุ่มปล่อยประจุลบเพื่อดักจับเชื้อโรค หลังเครื่องช่องนี้จะดูปริมาตรน้ำที่เราใส่ลงไป ที่ใส่ลงไปช่องนี้ค่ะ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้จะมีรีโมทในการสั่งงาน ตัวเครื่องตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปี มีบริการหลังการขายและมีทีมช่างดูแล สนใจติดต่อร้านกอล์ฟออกซิเจน ถนนบายพาสฝั่งตะวันตก ร้านอยู่ตรงข้ามที่ล้างรถพระอาจารย์พบโชค อยู่บนถนนสีเลนห้วยปลากั้ง สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด สอง ห้า สาม สอง ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง สวัสดีค่ะ